กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องดูเกมก็อยู่ผมนะ เกมแนว MMORPG มาใหม่นะเป็น store ไทยนะฮะทดสอบนะฮะ มันเขียนว่าทดลองใช้กับทดสอบมันเนาะประมาณนั้นนะก็ก่อนจะไปเล่นเกมนะไปดู gameplay ก็ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะฮะมีทุกเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact TOF นะ Summoner War Chronicle Summoner ปกติCall of Duty Free Fire นะฮะมีหมดนะฮะแล้วก็ อีกหลายๆเกมใน store ไทยนะใหญ่ๆมีหมดนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Harry Potter นะที่ใครเล่นอยู่ก็ต้องเติมแพ็คนี้เนาะตามนี้เลยนะฮะแพ็คราคาถูกแล้วก็ Outer Plane ผมแนะนำนะเกมนี้อมตะนะฮะค่อยๆเล่นไปสำหรับใครชอบนะก็เติมแพ็ครายเดือนราย Battle Pass ต่างๆนานาก็ตามนี้เลยนะแล้วก็อีกหลายๆเกมใน store ไทยมีเกมอะไรใน store ไทยมีหมดนะฮะจะเติมเกมอะไรถ้าท่านอยากเติมนะฮะทักมาที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการเนาะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะไม่มีการ refund แน่นอนนะ มาดูเกม อันนี้ครับมีเซิร์ฟเดียวนะฮะตัวนี้ ทดสอบนะฮะ นี่อันนี้อาชีพหมัด อย่างกับกังฟูนะผมนะ ใครยังไม่เคยทดสอบใครไม่เคยเล่นใครไม่ลองก็ มาจัดได้เลยครับผม โหอาชีพนี้แม่งเท่จัดว่ะ เหมือนมันแยกร่างได้ด้วยนะเนี่ย อันเฮ้ย โลกคู่ขนาน อันนี้เป็นกระต่ายนะ นี่น่าจะเป็นสายเวทนะผม อันนี้ ไอ้ยะ <laughs> เอานี่ดีกว่าเท่กว่าเนี่ยโลกคู่ขนาน ไป ลุย เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อน ก็บรรยากาศของเกมเนี่ยก็ไม่เคยลองเหมือนกัน <laughs> มันเป็นใน store ไทยนะโหลดได้เลยนะผม เดี๋ยวลิงก์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะกดแสดงเพิ่มเติมด้วยนะถึงจะเห็นทุกอย่างนะ เอาละครับ เจ้าชายแห่งโลกคู่ขนานนะโอ้ถือกงจักรมาด้วยนะโคตรเท่ ต้องตั้งปุ่มหรือเปล่าอ๋อไม่ต้องตั้งปุ่มเลยครับโอ้ดีจัดนะ เดี๋ยวบางทีมันก็โหลดอยู่ด้วยนะบางทีมันก็โหลดของมันอยู่ โหลดจะไม่เสร็จแล้วก็เล่นแล้วอ่ะ ลุย ตัวนี้ดีนะครับดูดีโอ้โหผมเลือกตัวถูกเลยว่ะ เนี่ยปล่อยกงจักรเนี่ย ระยะพอสมควรไม่ไกลมาก ไป อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะมันยังโหลดอยู่ด้วยนะ กระตุกกระตุกนี่มันโหลดอยู่ด้วยนะครับผมโหลดไปด้วยเล่นได้ด้วยนะ ให้เราขี่หุ่นยนต์เหรอ ปาร์ตคือเท่แต่ว่า <laughs> สวยจัดครับผมเดินอ้าวไม่เดินครับหุ่นยนต์ใส่เลยครับผม นี่ฮะ โอ้โห เดี๋ยวกระตุกกระตุกไว้ เนี่ยเราสามารถขึ้นหุ่นยนต์เนี่ยแล้วก็ต่อสู้ได้ด้วยนะ อย่างเท่นะฮะ มันกระตุกจังวะ นี่ฮะ skill นี่ฮะ skill แรกมาแล้ว เนี่ยน่าทำเป็นนี่วะเหมือน ROV นะเนี่ย ก็อยู่ในโลกอวกาศฟื้นขึ้นมานะฉาก ก็ทำดีอยู่นะก็เจอบอสนะผม เอลดากอน ดิจิตอลหรือเปล่านะฮะ ตัวเบลเลอร์เลย ก็เดินตาม quest นะผม อ้าวมาช่วย dragon เหรอ นึกว่าศัตรูนะครับผม นี่ครับ dragon เป็นท่าไม่ตายของเรานะฮะโอ้โหอย่างดี <laughs> แจ่มจัดนะฮะ นี่เจอบอสแล้วเราก็ปล่อยนะฮะหลบฟึบ นี่รอ cooldown skill ครับผมเปี้ยงเขาให้นะฮะ นี่ dragon มังกรช่วยเราตีด้วยนะเนี่ย เรียบร้อยนะ เฮ้ยทำดีอยู่นะ นี่หมุนได้360องศานะ เฮอร์นันเดส เหมือนมันโหลดจะไม่เสร็จนะฮะมันกึกกึกกักกักเนี่ยไหมข้างล่างอ่ะ เห็นตัวเลขข้างล่างมันยังโหลดอยู่นะเนี่ย อันนี้คือ อ๋อยิงโซ่นะฮะเพื่อที่จะ ไปทางตรงนี้ด้วยนะฮะ เอาแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็น ไม่ใช่จอมปีศาจนะน่าจะเป็นกระจอกมันนะฮะ ไอ้ยา ไอ้ยาโคตรเท่ ปลดโซ่ได้โอ้โหมีดาบด้วย เจอบอสแล้วครับงานนี้ นี่เจอบอสมี skill 2ครับผม ใส่เข้าไปไปเยี่ยงเลยฮะ ล่างแยกเราไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ มาแล้วครับมาแล้วครับบอสมาแล้ว ใช้มังกรเปี้ยงเนี่ย ใส่เข้าไปอีกตู้มเนี่ย หลบ skill ก่อน ทำดีอยู่นะ อันไหนหลบ skill วะไม่เห็นมีวะ ช่องทางไม่ตายเหมือนใส่ได้3ช่องนะ ตายซะแล้วโถ่เอ้ย มาอย่างเท่นะไปซะแล้ว เนี่ยจบ อย่าบอกนะอันนี้เพียงแค่ตัวอย่างเนี่ย นี่มาแล้วเริ่มจริงแล้ว กด quest ซ้ายมือวิ่งได้เลยนะผม อียะ นี่ไงดัดหลบมาแล้วนะฮะ ฟึช ฟึช สู่โลกความเป็นจริงแล้วนะครับผม เมื่อกี้มันทดสอบเนี่ย เฮ้ยมีคนตามเรามาด้วย นี่ครับ chapter 1ของจริงเนี่ยภาพสวยจัด มาในรูปแบบของธรรมชาติเนี่ยนี่ครับอาวุธมาแล้ว จัดการสัตว์ประหลาด กระจอกมากเลยตูมเดียวหาย <laughs> นี่แล้วก็วิ่ง quest นะครับผม MMORPG นะฮะ store ไทยล่าสุดเลยเนี่ย ทดลองใช้ก่อนเปิดจริง ทำดีอยู่นะเนี่ยผมว่า ผมชอบตอนขึ้นหุ่นยนต์นะแม่งเท่จัดนะ นี่อันนี้ปริศนา ไม่ได้ยากนะฮะ เอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก นี่กด auto ได้ด้วยนะนี่ปล่อย auto เลยนะฮะ เฮ้ยไปดิ <laughs> นี่ปล่อย auto นะฮะ บรรยากาศเกมก็ใช้ได้นะ ก็ถือว่าเป็นวิวของแบบ กึ่งกึ่งเทคโนโลยีกึ่งกึ่งธรรมชาติได้ด้วยเนาะ แล้วก็มีมังกรถ้าไม่ตาย ประจำตัวเราด้วยเนี่ยก็ประมาณนี้ บรรยากาศเกม แต่ตัวเกมมันก็โหลดไม่เสร็จสักทีกึกกึกกักกักเดี๋ยวต้องออกเข้าใหม่ครับผมถ้าใครเป็นแบบนี้ใน BlueStacks นะ ลองออกเข้าใหม่ดูนะก็ เป็นเกมที่น่าเล่นนะใครไม่มีเกมเล่นก็มาเล่นได้นะโหลด store ไทยล่าสุด บรรยากาศเกมก็ประมาณนี้เนาะ ถือว่าทำออกมาค่อนข้างจะ มีองค์ประกอบเยอะพอสมควรเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราว นี่ ภาพอะไรก็หน้าตาชัด <laughs> บรรยากาศเนี่ยตัวละครเนี่ย ก็ได้อรรถรสอยู่นะฮะ ก็ วิ่ง quest เรื่อยๆครับส่ง quest วิ่ง quest ผจญภัยไปเรื่อยๆ สายเวทนี่มันจัดคนก็เล่นโอ้ทดสอบเยอะอยู่นะเนี่ยอย่างกันนอนเลย <laughs> วิ่งตามไปเป็นขบวนเลยครับผม โอ้ยนี่เป็นใครวะอันนี้เท่จัดเหมือนกันนะ ระบบต่างๆก็น่าจะมีตาม MMORPG มีหมดนะครับผมเนาะเดี๋ยวอาจจะมีสัตว์เลี้ยง อาจจะเปิดนู่นเปิดนี่เนี่ย นี่โอ้โหฉาก ก็ได้บรรยากาศอยู่นะ เนี่ยฉากฟืบ นี่มันรออยู่ตรงนี้ อย่าบอกนะสู้กับไอ้นี่ <laughs> รอนักฟันให้ร่วงเลย มันให้ไปหาอะไร2ชิ้นไม่รู้นะ หาแร่เหรอ นี่เพื่อนเราตามมากับมังกรนี่ก็เต็มฉากแล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันบรรยากาศเกมนะครับส่วนที่เหลือก็ เพื่อนๆจะเล่นกันต่อก็สานต่อยาวๆกันเองนะครับผมก็มาแนะนำบรรยากาศเกมในภายในประมาณนี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้กันหน่อยด้วยนะครับผม เจอกันใหม่สวัสดีครับ